นี่จะเป็นนักศึกษาแสงทองครับ หลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานเบสิก รุ่นที่ ห้าสิบแปด รอบวันอาทิตย์ครับ
สี่สิบสาม สี่ตรงกลาง
กำลังประกอบเครื่องขยายเสียงกันอยู่
แปดศูนย์เจ็ด ห้าแปดศูนย์เจ็ดอยู่ตรงห้าแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง
นี่ประกอบเครื่องขยายฮะ อธิบายการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ วงจรขยายเสียง แล้วก็ฝึกทักษะการประกอบบัตรกีใส่อุปกรณ์ อ่านค่า R ค่า C Zener Diode ทรานซิสเตอร์ จะได้ฟังก่อนปีใหม่ไหมครับ แล้วก็ปีใหม่นี้น่าจะได้ฟังนะ เปิดฉลองปีใหม่ พี่ชื่ออะไรครับ พี่เนี่ยฮะ
ชื่อบอสครับผม
ฮะ
ชื่อบอสครับ
ประกอบอาชีพอะไรครับ ถึงได้มาเรียนเนี่ย
อ่าซ่อมจักรเย็บผ้า
โอ้โห ซ่อมจักรเย็บผ้าเกี่ยวไหมครับตรงนี้
เป็นจากคอมพิวเตอร์
โอ้โห ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการสั่งงานด้วย
ครับผม
ดีแล้วครับ จะได้มีวิชาความรู้อิเล็กทรอนิกส์เอาไปซ่อมจักรว่างๆไปซ่อมที่บ้านให้ด้วยนะ เย็บซิกแซกไม่ได้ พี่ชื่ออะไรครับ
เอกลักษณ์ครับ
เอกลักษณ์ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นช่างไฟโรงงานครับ
อ๋อเนี่ยตรงเลยครับนะช่างไฟนี่ก็มีอิเล็กด้วยนะผสมกัน
อันนี้ ทำเป็นไฟฟ้ากำลัง
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ไฟฟ้า
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์ยังไม่ได้ ก็เลยมาเรียนหลักสูตรนี้
ใช่ครับ
ยากไหมครับ ตรงนี้ ยากกว่าไฟฟ้ากำลังไหม หรือว่า
ยากคนละอย่างครับ
มันก็ยากเหมือนกันแหละใช่ไหม
ใช่
อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
พื้นเพเลยครับ
ครับ
อยู่นครสวรรค์ครับ
อ๋อนครสวรรค์มีอะไรขึ้นชื่อครับ
โมจิ
ขนมโมจิ ใช่เหรอ
ใช่
แดนมังกร
โมจิโมจิ
อ๋อ
เล็กปลาช่อนเลย
ของคุณพี่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพิ่มวุฒิครับ
ฮะ
เพิ่มวุฒิครับ
เพิ่มวุฒิประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นช่างประกอบคอมพิวเตอร์ครับ
อืมแล้วมือไปโดนอะไรเข้านะ
มือไปผ่าสายไฟครับ
อืมแล้วไปเกี่ยวอะไรกับประกอบคอมพิวเตอร์เหรอครับ
อ๋อรับรับจ้างเดินสายไฟเลยครับ
อ๋อดีครับดี อันนี้ก็มาเรียนสาขาที่ตรงเลยนะ ชอบ ถึงถึงไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋อพอดีใส่ R ผิดจะถอดแล้วก็ใส่ใหม่เหรอ
อ๋อ อาค่าเท่าไหร่ใส่ผิด
R มันค่า สี่สิบเจ็ด เค ไปใส่ ร้อย เค เข้า
ห่างกันคนละโยชน์เลยนะ
ครับมันดูปริ้นผิด
สวัสดีครับป๋า
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
แบรนด์ไทยครับ
โอ้โหชื่อเหมือนดาราหนังเลยนะ
ครับผม
ประกอบอาชีพอะไรครับขออภัย
ที่เป็นเอ่อช่างอิเล็กทรอนิกส์และก็เป็นฝ่ายขายครับผม
ขายอะไรครับ
เครื่องควบคุมไฟแล้วก็เครื่องสำรองไฟครับ
โอ้โหหลายอย่างเลยนะ
ครับผมทำหลายอย่างครับผม
หัวหน้าแล้วนะ
ก็เลยต้องมา เรียนด้วยครับผมเป็นความรู้ที่เพิ่มเติม
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวลูกน้อง โก โกงไปหมด
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวโกหกลูกน้องมาโกหกเอาเอ้ยอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้หัวหน้ารู้อยู่ประกอบถึงไหนแล้วครับเนี่ย
เอ่อเพิ่งเริ่มประกอบครับผม
สีตัวเดียวเอง
ใช่ครับผม
เอาไป อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดโคราชครับ
บ้านเอง
ครับผม
อะไรขึ้นชื่อนะโคราช
โคราช เมืองยะโมครับ
อ๋อ เมียโมนะ
ครับผม
เอาขวัญโคราชคืออะไรครับ
ครับไม่ได้
โคราชจริงหรือเปล่าเนี่ย
โคราช
หรือว่ามีเมียอยู่ฮะ
โคราชเคยโคราชครับ เคยโคราช
ไม่ใช่มีเมียอยู่โคราชนะบอกว่าอยู่โคราชนะ
เอาก็ตามเมีย
พี่เสื้อยืนเสื้ออะไรครับ
สุรเทพครับ
ทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
ช่างซ่อมคอมครับ
ทางคอมเหมือนทุกคนนั้นนะ
ครับ
ยากไหมระหว่างคอมกับวงจรเนี่ย
ก็ถ้ามีความรู้ความเข้าใจมันก็ไม่ยาก
แต่ถ้าเกิดคอมมากับเครื่องขยายเสียงมาจะซ่อมมาไหนก่อนนะครับ
ซ่อมคอมก่อนครับ
ทำไมมาลง Windows อย่างเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหม
ลง Windows เปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนอุปกรณ์พวกอุปกรณ์ข้างในครับ
แล้วจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ
ถ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ซ่อมเหมือนขั้นสูงขึ้นไปอีก ซ่อมบอร์ดซ่อมอะไรได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ด
อยู่จังหวัดอะไรครับ
นครสวรรค์ครับ
บ้านเดียวกัน
มาเดียว
ตรงนู้น มาด้วยกันหรือเปล่า
อยู่เปล่า
เออเพิ่งจะรู้เนี่ย
อยู่ตะกี้
อ่าอยู่ตาคีผมก็เคยไปตาคีน่ะนะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กลับ ไปแต่บ้านเมียอย่างเดียว
บ้านเมีย เออน่ะ เมียชื่ออะไรลูกชื่ออะไรบอกเขาไปเลยครับนะ
ไม่ได้ครับความลับ
น่ะ
ความลับราชการ
ว่างๆก็พามาดูด้วยนะ คุณพี่ครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อนพดลครับ
นพดลอาจารย์นพดลนี่นะ ใช่ไหมชื่อเหมือนกันเลยไม่ได้อภิสิทธิ์มากกว่านี้นะครับ ถึงแม้จะชื่อเหมือนอาจารย์เขาอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านกันง่ายๆนะหลักสูตรนี้นะ ถ้าประกอบแล้วเสียงดังอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องสวยงามด้วยและเรียบร้อยนะและต้องซ่อมเป็น นะ อาชีพอะไรครับก่อนหน้านี้
ฝ่ายผลิตครับ
ฝ่ายผลิตอะไรครับ
แผงวงจรครับ
แผงวงจรไฟฟ้าเนี่ยนะ
ครับ
นี่แหละครับตรงเลยกับงานสาขาที่เราทำอยู่ นะ แล้วดูแล้วว่ายากไหม
ก็
นอกจากจะผลิตมาแล้วเรามานั่งซ่อมด้วยนะ
ต้องทำความเข้าใจครับ
ยากตรงไหนตรงนี้อ่ะยากสุด ประกอบขยายเสียงเนี่ย คิดว่าตรงไหนยากสุด
ก็ต้องศึกษาไปครับ
วงจรยากไหมวงจร
วงจรก็เริ่มเข้าใจครับ
โอเคครับ ขอให้โชคดี คุณพี่เสื้อดำนี่นะครับเสื้อดำเนี่ย
ในนี่ดูในชีต
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโกครับผม
โกอะไร
โกสินครับ
ประกอบอาชีพอะไรครับ
เป็นช่างจิวเวลรี่ครับ
ช่างจิวเวลรี่
ครับ
ทำทองทำเครื่องเงินอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหรวยแล้วนี่
อืม
จะมาเรียนทำไมอ่ะ
นะ
ฮะ
ชอบครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่สุรินทร์ครับ
ไปสุรินทร์
ครับ
ไปสุรินทร์ไม่กินสุรา
ไม่กิน
เนี่ยครับเสื้อแดงครับ
กล้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้า
กล้าชื่อจริง
สุภาพมงคลครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
งานเย็บผ้า
เย็บผ้านี่นะ
ใช่เป็น
ไปไปซ่อมจักรกับตะคนนั้นหรือเปล่า อะไปด้วยกันได้ตอนนั้นซ่อมจักรที่ได้เย็บผ้าคุยกันสองคนขนมกันเอง ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วัดไฟมินิคอมโป
ซ่อมอะไรอยู่ ซ่อมเครื่องขยายเสียงมินิคอมโป
ครับ
อยู่ด้วยกันนะครับสองหลักสูตรเนี่ยซ่อมเครื่องขยายเสร็จแล้วก็ซ่อมขยายของมินิคอมโปด้วยครับ ต่อมาครับท่านสุดท้ายครับ ชื่ออะไรครับ
มิสเตอร์สุโกะครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดยางโกครับ
ย่างกุ้ง
ครับผม
โอ้โห ว่างๆไปย่างปูให้ผมด้วยนะ ซื้อมาสองโล ทำอาชีพอะไรครับก่อนหน้านี้
ตรงนี้ ดูแลเครื่องจักรครับ
เครื่องจักร
ครับผม
เครื่องจักรเย็บผ้าหรือเปล่า
เครื่องจักรเย็บผ้าด้วย
อ่ะ สุดยอดเลยนะ
ก็ เครื่องจักรเกี่ยวกับ พิมเตอร์ครับ
อ๋อได้ข่าวว่าจะไปทำแอร์ด้วยเนี่ย
ครับผม
ช่างแอร์ไม่อยู่ลาออก
ครับผม
ไปเปิดร้านเองคิดว่าเราจะไปเปิดร้านเองด้วยไหมเนี่ยฮะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยครับ
อ๋อ ยังไม่เก่งใช่ไหม
ครับ
นี่ก็เก่งเลยซ่อมเครื่องขยายเสียงมินิคอมโปได้ครับ
ครับ
สุดยอดแล้วครับเอาละครับทุกท่านก็ขอจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับนักศึกษาของเรานะเรารอ กันทั้งนั้น ปีใหม่ก็ขอให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะครับไปเที่ยวกันสนุกสนานแล้วกลับมาเรียนต่อกันอีกนิดนึงนะ